อัปเดตดวงชะตานะคะในช่วง สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ชาวกรกฎจะก่อเกิดคู่ธาตุขึ้นอยู่ในภพเรือนปุตตะนะเป็นดาวคู่สนับสนุนในเรื่องโชคลาภของชาวกรกฎนะคะ ส่งผลในเชิงไหนบ้างนะไปอัปเดตภาพรวมกันได้ในคลิปนะคะ ท่านใดลัคนากรกฎรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบสี่ สิงหาคมก็รับฟังได้ หากสนใจเรื่องดวงเรื่องการพยากรณ์อย่าลืมกดติดตามช่อง Hora59 ไว้นะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะในช่วงธันวาคมนะถือว่าดาวที่ยังคงโดดเด่นส่งผลดีนะคะก็คือดาวศุกร์นะเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลาภะของชาวกรกฎนะคะ ก่อนวันที่ ยี่สิบหก ธันวานะคะดาวศุกร์เป็นเกษตรนะดังนั้นชาวกรกฎนะคะมีความเสถียรของดาวลาภผลนะก็คือเรื่องของการมีจุดหาเงินนะคะแหล่งทำกำไรนะหรือช่วงนี้นะคะก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำเป็นระยะได้นะเนื่องจากดาวศุกร์ส่งผลดีในเชิงของอ่างเงินทองรายรับผลประโยชน์ได้นะคะดาวศุกร์ตรงนี้ยังเป็นอัมพุเกณฑ์ให้กับชาวกรกฎนะดังนั้นส่วนหนึ่งบางท่านนะคะก็ถือว่ามีความลงตัวเกี่ยวข้องกับเรื่องที่อยู่อาศัยเรื่องบ้านช่องเรื่องรถรายานพาหนะต่างๆบางท่านได้ข้าวของใหม่นะเกี่ยวข้องกับเรื่องอ่ะความสะดวกสบายในบ้านเรือนครัวเรือนหรือบางคนก็ไปซื้อสินทรัพย์ใหม่ก็ได้นะเรื่องบ้านเรื่องรถในช่วงนี้นะคะ ดาวศุกร์ดีต่อเนื่องนะคะหลังย้ายในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะเข้าสู่ภพเรือนปุตตะนะคะตรงตำแหน่งนี้นะเป็นประนะแต่ว่าไปเจอดาวคู่ธาตุก็คือดาวพุธนะเรียกว่าเป็นคู่ส่งเสริมให้กับชาวกรกฎนะซึ่งเป็นลัคนาราศีธาตุน้ำอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ชาวกรกฎนะคะมีโชคลาภจากเรื่องของไอเดียความคิดแปลกใหม่ได้นะเรื่องการริเริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะรวมทั้งอาจจะมีเรื่องของการได้โชคลาภจากเรื่องคนต่างวัยเรื่องของบุตรหลานบริวารในช่วงนี้ได้ ช่วงนี้นะคะชาวกรกฎอาจจะมีโชคลาภนะในเชิงของผู้สนับสนุนเบื้องหลังนะคะหากอยู่ในแวดวงทำกิจกรรมใดที่เป็นหมู่เป็นคณะนะช่วงนี้ก็อาจจะได้รับผลดีนะคะเรื่องของการมีผู้สนับสนุนนะไม่ว่าจะหยิบจับทำกิจการใดช่วงนี้ก็อาจจะมีลักษณะของอ่าคนเกื้อหนุนคนชื่นชมนะหรือเรื่องของการได้รับความเป็นมิตรจากสังคมที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะมีจังหวะลาภลอยนะได้เงินแปลกๆหรือว่าบางช่วงได้เงินแบบปุบปับฉับพลันรวดเร็วนะจากเรื่องการค้าขายการเก็งกำไรก็น่าจะมีปะปนอยู่ได้ในช่วงนี้นะคะ สำหรับชาวกรกฎดาวการเงินนะย้ายวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะถือว่ากลางเดือนไปแล้วนะรายจ่ายก็น่าจะค่อนข้างเยอะนะอาจจะเป็นเรื่องคนในครัวเรือนนะเรื่องของการเลี้ยงดูหรือว่าเรื่องของการใช้เงินไปกับเรื่องการลงทุนต่างๆได้เนื่องจากดาวการเงินนะคะเข้าสู่ภพอริเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ ชาวกรกฎมีรายจ่ายเยอะนะแต่ถือว่าดาวลาภผลยังคงส่งผลดีนะคะดังนั้นช่วงนี้ก็อาจจะมีจังหวะ อ่าเงินมาเติมนะหรือว่าได้เงินเป็นเงินพิเศษเงินแปลกๆเข้ามาที่ช่วยให้เรื่องการหมุนเวียนทางการเงินก็ขยับดีขึ้นผ่านไปได้นะคะ ดาวเรื่องงานของชาวกรกฎนะคะ ถือว่าในช่วงก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ดาวการงานเป็นเกษตรนะคะ ส่งผลดีงานก็มั่นคงด้วยนะ เรียกว่าจะมีเรื่องของภาระหน้าที่ที่ทำแบบสม่ำเสมอช่วงนี้นะคะ บางท่านได้งานที่ค่อนข้างมั่นคงหรือเสถียรนะในช่วงธันวาคมนะคะ ซึ่งดาวอังคารจะย้ายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมเข้าสู่ภพเรือนอรินะตามดาวการเงินมานะคะ การงานของชาวกรกฎนะเรียกว่าในหลัง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมไปนะคะ เป็นลักษณะงานที่ค่อนข้างเหนื่อยขึ้นนะ บางทีมีเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะ หรือมีอุปสรรคทางการงานเกิดขึ้นที่จะต้องให้แก้ไขนะ หรือทำอะไรก็จะต้องใช้ความสามารถเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับบริวารนะ บางทีปัญหาทางการงานมาจากเรื่องบริวารผู้ช่วยต่างๆนะคะ ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ส่งผลต้องปรับตัวนะคะ หรือแก้ไขปัญหาในเชิงเรื่องของบริวารต่างๆ นอกจากนี้นะคะ ดาวการงานจะไปเป็นคู่ศัตรูกับดาวการเงินในภพเรือนอรินะ ช่วงท้ายๆปีนะ ต่อมกราคมดังนั้นก็จะมีเรื่องของการใช้เงินกับเรื่องบุตรหลานนะ หรือว่ามีภาระเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารนะ กระทบมาถึงเรื่องเวลาในเรื่องงานได้นะคะ ดาวพระเกตุนะคะ กระตุ้นเรื่องลาภผลให้กับชาวกรกฎจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะ หลังจากนั้นก็จะย้ายเข้าสู่ภพเรือนการงานนะคะ ดังนั้นด้วยทิศทางของดวงดาวนะ เปิดงานมาปีใหม่เนี่ย หลังวันหยุดยาวนะคะ ชาวกรกฎก็น่าจะมีเหตุในเรื่องของงานด่วนงานเร่งนะ เรื่องของการแก้ไขปัญหาทางการงานนะ หรือว่า ภาระรับผิดชอบแบบด่วนๆ ก็อาจจะเกิดขึ้นกับชาวกรกฎได้นะคะ ในช่วงต้นเดือนมกราคมนะคะ ดาวพฤหัสก็จะเริ่มกลับมาเดินหน้านะ ส่งผลในความเป็นราชาโชคของดาวพฤหัสกับชาวกรกฎนะคะ โดดเด่นเรื่องความคืบหน้าในเชิงการเรียนการศึกษานะคะ เรื่องของการงานที่เป็นเรื่องการให้ความรู้ การใช้ทฤษฎีข้อบังคับกฎเกณฑ์กฎหมายต่างๆนะ ก็จะมีความขยับคืบหน้าไปด้วยนะคะ ในหลังวันที่ เก้า มกราคมนะคะ ชาวกรกฎอาจจะก่อเกิดเรื่องเป้าหมายทางการงานนะ มีความมุ่งมั่นบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ หรืออยู่ในสภาวะที่จะต้องอ่ามีความแอคทีฟมากขึ้นนะ เนื่องจากดาวพฤหัสเริ่มเดินหน้าในภพเรือนการงานนะคะ เป็นทั้งเรื่องของการอยู่ในสถานการณ์ที่แข่งขันนะ หรือว่ามีสภาวะที่เรื่องของสภาพแวดล้อมทางการงานนะ บีบบังคับให้ต้องใช้ความสามารถหรือว่าเป็นช่วงอดทนพยายามเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย การสอบแข่งขันการแย่งชิงต่างๆนะคะ ก็อาจจะเป็นสภาวะที่มีโชคมีชัยมาจากเรื่องของความขยันขันแข็งของชาวกรกฎเองนะคะ ดาวเสาร์นะคะ เริ่มเดินหน้าตั้งแต่เดือนธันวาคมนะ สำหรับชาวกรกฎดาวเสาร์จะอยู่ในภพเรือนมรณะนะคะ แล้วก็ไปเล็งเรื่องเงินเรื่องทองของชาวกรกฎ บ่งบอกว่าในช่วงปีใหม่นะ ก็อาจจะเป็นสภาวะที่ รายจ่ายบางอย่างมีลักษณะคืบหน้าก็คือเดินหน้าตามดาวนะ ไม่ว่าจะเป็นภาระต่างๆนะคะ หรืออาจจะมีการผ่อนชำระอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้นะ เรียกว่าเป็นรายจ่ายใหม่ๆนะคะ นอกจากนี้เป็นเรื่องของการทำงานในเชิงหุ้นส่วนได้นะ อาจจะมีความคืบหน้าในเรื่องคู่ค้าคู่สัญญาที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ สำหรับดวงชะตาของชาวกรกฎในปี หกเจ็ด นะคะ ก็จัดทำการพยากรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟังคลิปนี้เสร็จแล้วก็สามารถกดเข้าไปฟังคลิปปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ได้ที่ช่องเลยนะคะ ชาวกรกฎในปี หกเจ็ด นะถือว่าดาวพฤหัสให้คุณประโยชน์ในช่วง สี่ เดือนแรกนะในเรื่องการสอบแข่งขันการเรียนต่อนะคะ เรื่องของการงานในเชิงให้ความรู้นะหรือเรื่องการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ทางการงานนะคะ ในหลังเมษายนไปดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะของชาวกรกฎก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีต่อเนื่องนะสำหรับดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุภะก็คือความเจริญก้าวหน้าความงอกงามนะคะ บรรยากาศครัวเรือนสำหรับชาวกรกฎที่มีครอบครัวนะคะ ดาวที่เกี่ยวข้องกับพันธุนะก็คือเรื่องครัวเรือนเรื่องสินทรัพย์ เรื่องญาติพี่น้องต่างๆนะคะ ถือว่าส่งผลดีนะและในช่วงปลายปลายเดือนนะคะ ดาวการเงินย้ายถือว่าอาจจะมีเรื่องการใช้จ่ายเงินไปนะแต่ว่าส่งผลดีในเชิงของเรื่องของการได้ข้าวของใหม่สิ่งอำนวยความสะดวกนะหรือจ่ายไปเพื่อความก้าวหน้าความงอกเงยในเรื่องครอบครัวต่างๆนะคะ อาจมีภาระเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารคนอายุน้อยใกล้ตัวนะเกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นธุระปะปังนะคะ หรือเป็นเรื่องของการดูแลในส่วนของค่าเล่าเรียนค่าเทอมค่ากินอยู่ของลูกๆหลานๆใกล้ตัวนะคะ ดาวคู่ครองของชาวกรกฎเริ่มเดินหน้าในภพเรือนมรณะนะคะ ส่วนหนึ่งก็ส่งผลดีนะหากเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องธุรกิจเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์นะคะ ก็จะเริ่มมีความคืบหน้าเกิดขึ้นนะมีจังหวะในเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมนะหรือมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องคู่ครองบางทีก็เป็นเรื่องลงทุนร่วมกันนะคะ สำหรับกรกฎนะคะที่เป็นโสดหรืออยู่กับหมู่เพื่อนเยอะนะคะ ดาวเพื่อนฝูงแวดวงสังคมนะคะก่อเกิดเป็นคู่ธาตุในช่วง ยี่สิบหก ธันวาคมถึง แปด มกราคม ดังนั้นช่วงนี้นะถือว่า มีส่วนสนับสนุนจากเรื่องแวดวงสังคมนะหรือการงานเป็นกลุ่มเป็นทีมช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างไปได้ดีนะมีคนเกื้อหนุนอยู่เบื้องหลังนะคะทำอะไรก็มักจะมีพรรคพวกสนับสนุนผลักดัน อย่างไรก็ดีดาวพุธมีการโคจรผิดปกติในช่วงธันวาคมก็คือเดินโคจรถอยองศาด้วยถอยหลังนะคะ ส่งผลบางทีเรื่องการสื่อสารนะมีปัญหาขลุกขลักบ้างนะคะ บางท่านมีปัญหาเรื่องขนส่งปะปนมาด้วยนะในเรื่องการค้าการขายนะหรือว่าเรื่องของการนัดหมายใดๆในช่วงธันวาคมบางทีมันเป็นลักษณะเล็ดเลื่อนคลาดเคลื่อนนะคะ เรื่องข้อมูลต่างๆบางทีก็ได้มาแบบขาดขาดเกินเกินนะบกพร่องไปบ้างกับเรื่องข้อมูลข่าวสารดังนั้นช่วงนี้ได้ข่าวอะไรมาก็เช็คต้นตอให้ดีก่อนนะคะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะในช่วงธันวาคมนะเป็นจังหวะที่ชาวกรกฎอาจจะมีเรื่องของการมึนงงหลงลืมนะมีสภาวะจำผิดจำถูกนะเนื่องด้วยดาวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบมีการเดินโคจรถอยองศานะคะ เรื่องของอาการประเภทปวดคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะปวดหลังหรือว่าเรื่องของกระดูกเรื่องฟันต่างๆนะบางทีก็มีลักษณะย้อนกลับมาในช่วงนี้ได้นะคะสำหรับดวงดาวที่เกี่ยวข้องกับชาวกรกฎนะในเรื่องเงินเรื่องลาภผลส่วนใหญ่ก็เป็นดาวรายเดือนนะรวมทั้งเรื่องงานด้วยนะคะ ในช่วงมกราคมนะดวงดาวก็จะมีแนวโน้มเข้าสู่ภพเรือนอรินะก็คือภพเรือนที่เหนื่อยภพเรือนที่ต้องเกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหานะคะก็จะเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะเมื่อดวงดาวอยู่ครบเวลาก็จะเดินผ่านพ้นไปเข้าสู่จุดที่ดีขึ้นนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะถือว่าในช่วงหยุดยาวปีใหม่นะเป็นจังหวะที่ ใช้เวลาไปกับครอบครัวนะเรื่องของการพักผ่อนหย่อนใจหรือบางคนก็เดินทางท่องเที่ยวนะคะ เป็นจังหวะชาร์จแบตดีๆสำหรับชาวกรกฎนะแล้วก็มาลุยกันใหม่ในหลังปีใหม่นะกับเรื่องความเจริญก้าวหน้าและโอกาสทางการงาน ขอให้ชาวกรกฎนะคะโชคดีมีลาภกันทุกท่านนะในจังหวะที่ดวงดาวยังส่งผลดีนะในช่วงก่อนสิ้นปีนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงชะตาของชาวกรกฎในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ